คุณเคยสงสัยไหมว่าหัวขโมยสามารถหนีจากความจริงได้จริงหรือไม่ ค่ำคืนหนึ่งในตรอกเปียกชื้นเขาแอบเข้าไปขโมยของที่ไม่ใช่ของตัวเอง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือสายตาที่มองเขาอยู่จากความมืด สายตาที่ทำให้ทุกความลับความผิดพลาดและอดีตที่เขาหนีมาทั้งชีวิตถูกเปิดเผยทั้งหมด คืนนี้เขาจะเจอสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด ความจริงที่ลึกกว่าการถูกจับกุม ความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป คุณกล้าตามเขาเข้าไปในตรอกนั้นหรือไม่ และร่วมค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ หัวขโมยและความจริง ค่ำคืนหนึ่งในเมืองเก่าถนนเปียกชื้นจากฝน แสงไฟจากโคมสลัวสะท้อนบนพื้นปูนทำให้เงาของเขายาวและบิดเบี้ยว ชายหนุ่มผู้เป็นหัวขโมยเดินอย่างเงียบเชียบในตรอกแคบ หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่มีเสียงฝีเท้าหรือแมววิ่งผ่าน เขาแอบมองบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง หน้าต่างชั้นบนส่องแสงเหลืองนวล ชวนให้รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยมี มือของเขาสัมผัสคมของมีดเล็กที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อ กลิ่นฝนและความชื้นเข้ามาในจมูกทำให้สมาธิของเขาต้องแน่วแน่ หัวขโมยก้าวเข้ามาในสวนหลังบ้าน ใบไม้ชุ่มน้ำลื่นเหมือนรอจะทำให้เขาล้ม ทุกย่างก้าวมีเสียงน้ำหยดจากหลังคาที่สาดลงสู่พื้น เขารู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองมาจากความมืด เมื่อเข้าใกล้หน้าต่างเขาเห็นเงาของหญิงชรานั่งอยู่ในห้อง หญิงชราจ้องมาที่เขาด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ความอบอุ่นและความหวาดกลัวผสมกันในอกของเขา เขาไม่สามารถละสายตาได้สายตานั้นจับทุกความคิดของเขา หัวขโมยกดมือบนหน้าต่างพยายามเปิดเบาๆ แต่เสียงไม้เก่าขัดกันทำให้หัวใจเขาแทบหลุด หญิงชราพูดเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เจ้ามองหาสิ่งที่ไม่ใช่ของเจ้า แต่ความจริงนั้นอยู่ในใจเจ้า หัวขโมยสะดุ้งสายตาเขาเบิกกว้าง คำพูดนั้นเหมือนดาบแทงเข้าไปในอก เขารู้สึกตัวเองถูกเปิดโปงทั้งหมด อดีตและความผิดพลาดทั้งหมดกลับมาในใจ เขาก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แต่หญิงชราไม่ลุกขึ้นไม่ขยับ เพียงแค่จ้องเขาอยู่ด้วยความสงบ เขารู้ว่าความจริงที่เธอพูดนั้นไม่ใช่คำตักเตือนธรรมดา หัวขโมยยืนนิ่งอยู่ในสวนหลังบ้าน ฝนยังคงตกพรำเสียงหยดน้ำกระทบใบไม้เป็นจังหวะประหลาด ลมเย็นพัดมากระทบใบหน้าทำให้ขนลุกทุกครั้ง หัวขโมยรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกเข้ามาในกระดูก เขาหันไปมองรอบตัวเงาของต้นไม้ยาวเหยียดเหมือนมือยักษ์ ทุกเสียงเล็กน้อยทำให้หัวใจเขากระตุก แมลงกลางคืนร้องครางอย่างไม่เป็นจังหวะ กลิ่นดินและใบไม้เปียกชื้นเข้ามาในจมูกทำให้เขาเวียนหัว หญิงชรานั่งอยู่ที่หน้าต่างเงียบและนิ่ง แต่สายตาของเธอกลับรุนแรงกว่าแสงไฟทุกดวง เหมือนกำลังเจาะลึกเข้าไปในหัวใจ เขารู้สึกว่าตัวเองเปลือยเปล่าถูกเปิดเผยทั้งหมด หัวขโมยค่อยๆก้าวถอยหลังไป แต่พื้นเปียกลื่นและเขาสะดุดก้อนหินเล็กๆ เสียงฝีเท้าเขาก้องไปทั่วสวน หญิงชราพูดอีกครั้งด้วยเสียงแผ่ว แต่เต็มไปด้วยอำนาจ เจ้าหวังเพียงของนอก แต่สิ่งที่เจ้าหวังที่สุดซ่อนอยู่ในความจริงของใจเจ้า คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เขารู้สึกตัวเหมือนล้มทั้งยืน ความทรงจำเก่าที่เขาพยายามลืมกลับมา ภาพแม่ที่ถูกเขาทอดทิ้งเมื่อเด็ก เพื่อนที่เขาหลอกลวงเพื่อเงิน ทุกความผิดพลาดล้วนปรากฏในสายตาเขา เขาหายใจแรงมือสั่น แต่หญิงชราก็ไม่ลุกขึ้น เพียงแค่จ้องมองเขาอย่างสงบ เงียบกว่าความมืดที่กว้างใหญ่รอบตัว เขาเริ่มรู้สึกเหมือนเวลาในสวนนี้หยุดชะงัก ฝนเริ่มตกหนักขึ้นน้ำสาดลงบนใบไม้และพื้นปูน เสียงน้ำกระทบทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในโลกคนละโลก ความหวาดกลัวค่อยๆกลายเป็นความอึดอัดในอก เขาไม่สามารถละสายตาออกจากหญิงชราได้ เหมือนถูกสะกดจิต หัวขโมยพยายามพูดแต่ปากแข็ง เสียงแผ่วเหมือนกับถูกกลืนหายไปกับสายฝน ขอไข่ ขอโทษ เขาพูดเบา แต่หญิงชราก็ไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้มบางๆอย่างรู้ลึก ทันใดนั้นหญิงชราลุกขึ้น ร่างกายของเธอผอมบางแต่เต็มไปด้วยพลัง เธอก้าวเข้ามาในสวนอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวบนพื้นเปียกมีเสียงกรอบแกรบเล็กน้อย หัวขโมยถอยไปชนกำแพงบ้าน หญิงชราหยุดตรงหน้าหัวขโมย มือเธอยื่นออกมาช้าๆ สายตาของเธอยังคงเจาะลึก หัวขโมยรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกถูกบีบ แรงกดดันที่มองไม่เห็นทำให้เขาหายใจไม่ออก เจ้าต้องเลือก เธอพูดเสียงต่ำ เจ้าจะยืนอยู่กับความจริงหรือจะซ่อนตัวกับความโกหกของตัวเอง หัวขโมยตัวสั่น ความกลัวและความสับสนผสมกัน เขารู้ว่าหากเธอเข้ามาใกล้กว่านี้ เขาอาจสลายไปเป็นฝุ่น แต่ในใจกลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนความจริงที่เขาหนีมาทั้งชีวิตกำลังเรียกหาเขา ฝนตกแรงขึ้น เสียงฟ้าผ่าแทรกเข้ามาเป็นจังหวะ แสงไฟจากหน้าต่างสลัวลง เหมือนเวลาจะหยุดนิ่ง หัวขโมยรู้สึกถึงความร้อนแปลกประหลาดที่มือ เมื่อมองลงไปเขาเห็นเงาของตัวเองสะท้อนบนพื้นเปียก แต่เงานั้นบิดเบี้ยวเปลี่ยนรูปร่างอย่างผิดธรรมชาติ หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ ลมพัดใบไม้กระแทกตัวเขา หัวขโมยก้าวถอยหลังไปจนชนมุมกำแพง เขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ความหวาดกลัวเกาะกุมร่างกายทั้งหมด หญิงชราพูดอีกครั้ง เจ้าหนีไม่ได้อีกต่อไป คำพูดนั้นไม่ใช่คำเตือน แต่เหมือนเสียงของความจริงที่มาถึงปลายทาง หัวขโมยล้มตัวลงนั่งบนพื้นเปียก ความอบอุ่นที่เขาเคยปฏิเสธกลับเข้ามา เขารู้สึกถึงความผิดและความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ ทันใดนั้นแสงไฟหน้าต่างดับลง สวนกลับมืดสนิท หัวขโมยเงยหน้ามองไป แต่หญิงชราหายไปแล้ว เหมือนเธอไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง หัวขโมยยังคงนั่งบนพื้นเปียก หัวใจเขายังเต้นแรง ภาพทุกความผิดพลาดและความจริงยังคงลอยวนอยู่ในหัว เขารู้ว่าชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนหยุดตก แต่ความเย็นและความเงียบยังคงอยู่ หัวขโมยลุกขึ้นเดินออกจากสวน ทุกย่างก้าวเหมือนต้องแบกรับความจริงทั้งหมด เขารู้ว่าหากไม่ยอมรับมันจะไม่มีวันหลุดพ้น ความมืดค่อยๆจางลงเมื่อถึงถนนใหญ่ แต่ภาพหญิงชรานั่งอยู่ที่หน้าต่างยังคงชัดเจนในใจ เสียงฝีเท้าของเขาบนพื้นเปียกเป็นจังหวะเดียวกับเสียงเต้นของหัวใจ หัวขโมยรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป เหมือนบางสิ่งในใจได้ตื่นขึ้น แต่เขาไม่รู้ว่าความจริงนั้นจะนำเขาไปทางไหน และเขาจะสามารถอยู่กับมันได้อย่างไร หัวขโมยเดินออกจากสวนหลังบ้าน ฝนหยุดตกแล้วแต่ความชื้นยังคงเกาะอยู่บนเสื้อและผม ถนนเงียบสงัดมีเพียงเสียงน้ำหยดจากหลังคาบ้านข้างทาง เขายืนอยู่บนถนนใหญ่มองไปยังแสงไฟจากโคมสลัว ความอบอุ่นของบ้านหลังใหญ่ยังคงอยู่ในใจ เขารู้สึกถึงความเงียบสงบที่แปลกประหลาด เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะเพื่อให้เขาได้หายใจ หัวขโมยก้าวเดินต่อไป แต่คราวนี้ย่างก้าวของเขาเบากว่าเดิม หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความตื่นกลัวและความสับสน ตอนนี้ค่อยๆเริ่มสงบลง ภาพหญิงชราที่หน้าต่างยังคงชัดเจนในความทรงจำ แต่ไม่ใช่ภาพที่น่ากลัวอีกต่อไป เธอเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริง ให้เขาเห็นตัวเองในแบบที่เขาไม่เคยเห็น หัวขโมยหยุดเดิน หายใจเข้าลึกๆ เขารู้ว่าอดีตและความผิดพลาดไม่สามารถลบออกไปได้ แต่เขาเลือกที่จะยืนอยู่กับมัน ไม่หนีไม่ซ่อนแต่ยอมรับ ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ปลิวไหวเสียงมันเบาเหมือนกระซิบ หัวขโมยยิ้มบางๆ ครั้งแรกในชีวิตเขารู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง เขาหันไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่แต่ความอบอุ่นยังคงส่งต่อ เหมือนความจริงและความดีที่แท้จริงยังคงอยู่รอบตัว หัวขโมยเดินต่อไปบนถนนเปียก แต่ครั้งนี้เขาไม่ใช่หัวขโมยอีกต่อไป เขาเป็นเพียงมนุษย์ที่เรียนรู้ความจริง และพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยใจที่เปิดกว้าง ความมืดของค่ำคืนค่อยๆจาง ดวงดาวเริ่มปรากฏบนท้องฟ้า แสงจันทร์สะท้อนบนพื้นเปียกอย่างนุ่มนวล หัวขโมยรู้สึกถึงความสงบที่ยาวนาน เขาเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังและความจริงในใจ เรื่องราวของหัวขโมยจบลง แต่บทเรียนที่เขาได้รับจะอยู่กับเขาตลอดไป ความผิดพลาดความกลัวและความจริง ทั้งหมดรวมกันเป็นแรงผลักดันให้เขาเดินต่อไป สู่ชีวิตที่ต่างออกไป แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและสติ หัวขโมยและความจริง ไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การถูกเปิดโปง แต่เป็นเรื่องขององค์การค้นพบตัวเอง และยอมรับสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในใจ เขาหยุดอีกครั้งมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่สว่างขึ้น แล้วเดินต่อไปอย่างสง่างาม พร้อมกับความสงบและความหวัง พร้อมกับบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ขีดขีดขีด